ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ คงจะมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของทศชาติหรือที่เรียกกันว่าพระเจ้าสิบชาติ ในเรื่องของพระมหาชนก แต่ว่าก่อนจะขึ้นเรื่องราวของพระมหาชนกก็ต้องขอกล่าวเหตุกันก่อน ความจริงองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงตรัสเรื่องอะไรนี้องค์สมเด็จพระชินสีทรงกระทำ เหตุขึ้นมาในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เหตุอันนั้นเกิดขึ้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายประชุมกัน ปรึกษาคุยกันถึงเรื่องนั้นองค์สมเด็จพระทรงท่านคิดว่าถ้าเป็นประโยชน์ ก็ทรงโปรดเล่าเรื่องในอดีต แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย ที่บรรดานักปราชญ์ทั้งหลาย เขียนกันมาลอกจากบาลี แต่ว่ามักจะไปทิ้งความดีในเรื่องนี้เสียมากก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง ที่หาหนังสือที่มีฉบับครบถ้วนไม่ได้ เพราะว่าสั่งคนไปซื้อที่ไหนฉบับเก่าๆก็หายไปหมดปรากฏว่าซื้อไม่ได้ ไปซื้อมันได้แต่ฉบับที่เขาลอกเขาเขียนกันมาแล้วแล้วก็ตัดทอนเอาของดีๆทิ้งไป อย่างนี้เป็นที่น่าเสียดายพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร อย่างกับหนังสือที่เอามาเป็นต้นฉบับมาเล่าเรื่องให้กับบรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง เขาก็ตัดหน้าตัดหลัง ท่านจะนำเอาความจำจริงๆมาใช้ก็เกรงว่าจะบกพร่อง ท่านจะไปหาต้นฉบับที่เป็นภาษาบาลีก็ไม่แน่ใจนักว่าจะมีที่ไหนเพราะเวลาไม่ค่อยจะมี ต้องหาเวลาช่องว่างจริงๆจึงจะมีโอกาสมาเล่าความเป็นมาในธรรมะให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงได้รับฟัง เวลามันก็น้อยเพราะภารกิจภายนอกมันมาก ฉะนั้นการนำมาเรื่องทศชาติมาเล่ากับบรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่าไม่มีการประชุมชาดกบ้าง เรื่องบางอย่างขาดตกบกพร่องเรื่องข้างหน้าบ้างก็ขอประทานอภัย เพราะทั้งนี้ไปหยิบเอาหนังสือของนักปราชญ์ใหม่ๆท่านก็มาเล่าสู่กันฟัง ดูแล้วก็อึดอัดใจน่าเสียดายจริงๆที่บรรดาท่านนักปราชญ์ทั้งหลายสมัยนี้ ไม่ทราบว่าท่านมีความรู้สึกยังไง ทำไมถึงได้ไปตัดไปทอนความจริงในพระบาลีเสียก็ไม่ทราบ อาตมาเองก็อยู่ต่างจังหวัดยากที่จะเข้าไปค้นหาหนังสือให้ได้มาทันเพราะเวลาไม่มี ก็เป็นอันว่าได้เท่าไรเอาเท่านั้นก็แล้วกัน เรื่องราวของพระมหาชนกนี้วันนี้ยังไม่ขึ้นพระมหาชนกก่อน จะเล่าต้นเหตุที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสร้างเหตุต้นคือเหตุต้นมันเกิดขึ้นอย่างนี้ ว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่ ในเวลานั้นเป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง ทั้งสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูท่านหนึ่ง ท่านองค์นี้เป็นลูกของมหาเศรษฐีมีทรัพย์ประมาณ80 โกฏิ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองนั้น ท่านเห็นชาวบ้านเขาถือดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสกาวรามิตร เดินกันไปเป็นแถว ท่านมีความสงสัยจึงเข้าไปถามชาวบ้านทางหลังเหล่าหลายเหล่านั้น ว่าไปทางไหนกัน เขาก็บอกว่าจะเข้าไปฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระทรงธรรมคือพระพุทธเจ้า ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าจึงเป็นศาสดาเอกในโลกคำว่าศาสดาหมายถึงครู อย่าลืมนะศาสดานี่แปลว่าครู เมื่อครูชั้นดีเกิดขึ้นมาแล้วในโลกเราหากันได้ยาก ฉะนั้นจึงได้ตั้งใจไปฟังเทศน์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ชายหนุ่มคนนั้นเป็นลูกคนเดียวของมหาเศรษฐีก็อยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงพูดแบบไหนทำไมคนจึงชอบฟัง ก็จึงได้เดินตามชาวบ้านเข้าไปเมื่อไปแล้ว ก็ไปพบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนั่งอยู่ท่ามกลางบรรดาพุทธบริษัทมีพระสงฆ์อยู่เบื้องหน้า แต่ได้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่สูงเด่น ดูลักษณะอาการท่าทาง สวดทรงผิวพรรณต่างๆก็น่ารัก สวยจับใจ ยิ่งกว่านั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดายังเปล่งฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ พวยพุ่งคือหกสีหกสีพุ่งมาจากพระวรกายคล้ายพระจันทร์ทรงกรด เมื่อเขามองดูองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็เกิดความเลื่อมใส กระแสเสียงที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเปล่งออกมาก็กังวานเพราะจับใจ ฟังเทศไปฟังเทศไปก็มีความเลื่อมใสที่พระพุทธเจ้าเทศเห็นว่า โลกเป็นทุกข์ชาติทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ท่านกล่าวว่าบุคคลใดเกิดมาแล้วหนีความแก่ไม่ได้ มันจะต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความเป็นคนแก่ไปได้ เกิดขึ้นมาแล้วต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้ เกิดขึ้นมาแล้วจะต้องมีความตายเป็นธรรมดา หรือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ไม่มีใครที่เกิดมาในโลกนี้จะล่วงพ้นไปได้ แต่ถ้าว่าถ้าบุคคลใด ทำกำลังใจตัดอกุศลมูลสามประการ คือโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง ขุดรากเหง้าความไม่ดีทั้งสามประการนี้ลงทำลายมันเสียท่านผู้นั้นจะพ้นทุกข์ ต่อไปจะไม่พบกับความแก่ ไม่พบกับความป่วยไข้ไม่สบาย ไม่พบกับความตายไม่พบกับความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ แดนที่จะพึงไปเขาเรียกกันว่าแดนนิพพาน แดนนั้นเป็นเอกันตะบรมสุขคือมีสุขอย่างเดียวจะหาความทุกข์แม้แต่น้อยหนึ่งก็หาไม่ได้การกระทบกระทั่งใดๆที่กำลังใจกำลังกายจะพึงประสบก็ไม่มี มีความเยือกเย็นมีความสุขทุกอย่าง เธอฟังแล้วก็จับใจคิดว่าถ้าอะไรก็ดี เราจะขอบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระชินสีห์ แต่ได้ว่าการขอบวชของเธอไม่สมประสงค์ เพราะว่าสมเด็จพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าถ้าจะบวช เธอมีบิดามารดาไหมเธอก็ตอบว่ามี สมเด็จพระจินสีจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าต้องไปขออนุญาตบิดามารดาเสียก่อน เธอจึงได้ลาองค์สมเด็จพระชินวรกลับมา ลาพ่อลาแม่ ท่านพ่อแม่ก็มีลูกคนเดียว ก็เลยไม่ยอมให้ลาไม่ยอมให้บวช เธอเสียใจจึงได้นอนไม่กินข้าวคล้ายๆกับ ท่านพระรัฐบาลตามที่กล่าวมาแล้ว ต่อมาบิดามารดาอดทนทนไม่ไหวเกรงว่าลูกชายจะตายก็อนุญาตให้บวช เมื่อบวชแล้วท่านก็ไปเข้าไปหาพ่อแม่อนุญาตแล้วก็เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วขอบรรพชาอุปสมบท สมเด็จพระบรมสุคตก็ทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าเอหิภิกขุ ที่แปลเป็นใจความว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิด เพียงเท่านี้ก็มีผ้าไตรจีวรสำเร็จไปด้วยฤทธิ์ ลอยมาจากอากาศผสมโถมตัวของเธอ ตอนนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดเข้าใจ ว่าผ้าไตรจีวรที่จะลอยมาได้นี้ องค์สมเด็จพระจินสีจะต้องทราบโดยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าคนคนนั้นในกาลก่อนโน้นเคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนาหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เคย ถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงตรัสคำนี้ ถ้าตรัสแล้วก็จะปรากฏว่าไม่มีผ้ามา ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบ ว่าเขาเคยบำเพ็ญกุศลมาในชาติก่อนดีมาก ทุกประการแม้แต่ผ้าไตรจีวรก็ถวายไว้กับพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา สมเด็จพระบรมศาสดาจึงทรงตรัสว่าเอหิภิกขุ ซึ่งแปลว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิดผ้าไตรจีวรที่สำเร็จไปด้วยฤทธิ์ เพราะอาศัยความดีที่เขาทำไว้ในกาลก่อน ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ทรงเดช ก็ลอยมาสวมกายกลายเป็นพระ เมื่อเป็นพระแล้วก็ขอเรียนพระกรรมฐานจากองค์สมเด็จพระพิชิตมารพอสมควร แล้วก็ลาไปจำพรรษาในป่า ขณะที่เข้าไปจำพรรษาในป่าปรากฏว่าในเวลานั้น ท่านยังไม่ได้พระอรหัตผล ต่อมาอยู่ภายหลังข้างบ้าน พ่อแม่เป็นคนแก่ ท่านเป็นคนหนุ่ม ไม่มีใครควบคุมทรัพย์คนที่เขากู้หนี้ยืมสินไปเขาก็โกงท่าน ข้าทาสหญิงชายในบ้านมันก็ลักมันก็ขโมยของ ในที่สุดสองเท่าผู้เป็นบิดามารดาถึงกับความยากจน จนเกินกว่าคนจนคือต้องกลายเป็นขอทาน ทรัพย์สินก็หมดมันล้างผลาญกันหมด ให้ชาวบ้านมากู้สินยืมสินก็โกงไอ้ลูกไอ้เหลี่ยวคนรับใช้ในบ้านมันก็ขโมย ไอ้คนข้างนอกขโมยขโมยไปขโมยมาท่านไม่มีอะไรจะกินท่านก็ต้องขายบ้านกิน ขายที่ดินกินกินแล้วก็หมด ขายมาได้เท่าไรมันก็ขโมยไปเท่านั้น เป็นอันว่าทั้งสองท่านก็ต้องกลายเป็นขอทาน พระภิกษุองค์นั้นเมื่ออยู่ในป่า ถ้ามีพระอะไรไปใหม่ๆท่านมักจะถามว่า ท่านมาจากเมืองไหน ถ้าก็บอกว่ามาจากเมืองเดียวกันก็ถามว่าท่านมหาเศรษฐีคนนั้นคนนี้ท่านรู้จักไหมแต่ก็ไม่อยากบอกว่าเป็นโยม พระที่ไปใหม่ก็บอกว่ารู้จักแต่เวลานี้ไม่ได้เป็นเศรษฐีเสียแล้ว เพราะปรากฏว่าลูกชาย ลูกแก้ว ออกบวช ปรากฏว่าบิดามารดาถูกโกงกลายเป็นคนยากจนถึงกับขอทาน ฉะนั้นเมื่อ เวลาออกพรรษาท่านกลับมา ก็ตั้งใจไปเยี่ยมบิดามารดาก่อน ไปเห็นบิดาและมารดาคือโยมทั้งสองถือกระเบื้องแตกๆนั่งอยู่ข้างฝาชาวบ้านเขาเป็นขอทาน ท่านจึงเข้าไปใกล้ถามบิดามารดาว่าจำลูกได้ไหม บิดามารดาเห็นเข้าก็จำได้ร้องไห้ พรรณนาถึงความทุกข์ที่ลูกไม่อยู่และต้องกลายเป็นคนจน แต่อาศัยท่านเป็นคนที่ประกอบไปด้วยความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา ยังได้พาบิดามารดาไปที่ว่างแห่งหนึ่ง เอาไม้ในป่ามาทำกระท่อมน้อยๆต่อจากนั้นไปท่านไปบิณฑบาตมาได้ท่านก็เอาข้าวมาให้บิดามารดากินก่อน เหลือเท่าไหร่ก็ฉันเท่านั้น ผ้าของพ่อของแม่ขาดท่านก็เปลี่ยนเอาผ้าของท่านเปลี่ยนให้ ทำลายสีเสร็จแล้วก็ให้ท่านนุ่งท่านห่ม ก็ผ้าขาดขาดของบิดามารดามาเย็บมาปะทำใบสบงจีวร ทำอยู่อย่างนี้อาหารที่ท่านได้มานั้นพอกินบ้างไม่พอบ้าง หลังจากพ่อแม่ฉันแล้วท่านก็ บริโภคแล้วท่านก็ฉัน จนกระทั่งมีร่างกายสู้ผอม ต่อมาบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายปากบอนคือไม่ใช่พระอริยเจ้า ทราบเข้าก็ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์นั้น เขาประจบชาวบ้าน เอาใจชาวบ้านเกินไปทำผิดวิสัยของพระ บิณฑบาตมาแล้วก็ให้คนแก่สองคนกินก่อน ตัวกินที่หลัง ผ้าดีๆได้มาก็ย้อมสีเสียใหม่ให้คนแก่นุ่ง ตัวก็ผ้าเก่าๆมานุ่งเวลานี้โซผอม ทำผิดระเบียบวินัยในพระพุทธศาสนา พระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบแต่ความจริงพระพุทธเจ้าไม่ทราบนะไม่มี แต่มันยังไม่มีเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ไม่ทรงตรัส ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเห็นว่าเหตุที่พระนั้นทำเป็นเหตุสมควร เมื่อมีคนมาฟ้องเรียกว่ามีโจทก์ เมื่อมีโจทก์ตุลาการก็ต้องเรียกจำเลยมาสอบสวน จึงให้ตามพระองค์นั้นมา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาเห็นพระองค์นั้นมาเฝ้าแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตรัส ว่าภิกขุดูก่อนภิกษุ ตามคำฟ้องเขาถือเขาหาว่าเธอไปจบคนแก่ บิณฑบาตมาแล้วให้คนแก่กินก่อน ถ้าเธอก็ฉันที่หลัง ได้ผ้าใหม่มาก็ทำลายสีให้คนแก่นุ่งเอาผ้าเก่ามานุ่ง เอาผ้าเก่าผ้าขาดมาเย็บปะนุ่งแทนใช่ไหม พระองค์นั้นก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเป็นความจริงพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขุ ตถาคตอยากจะทราบว่าคนสองคนนั้นเป็นใคร ท่านก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาว่าคนแก่สองคนนั้นเป็นบิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าค่ะ เดิมทีเป็นมหาเศรษฐีแต่เวลานี้กลายเป็นคนยากจน เพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าลาจากท่าน มาบวชเข้าไปอยู่ป่าภายหลังก็ถูกโกงจนหมดตัว เวลานี้ไม่มีอะไรจะบริโภคต้องถือกระเบื้องขอทาน ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าท่านมีความลำบากในฐานะที่เป็นลูกก็ขอแสดงความกตัญญูกตเวที สงเคราะห์ท่านตามมีตามเกิดถึงแม้ว่าตัวจะอดบ้างกินบ้างก็ไม่เป็นไร ในใจคิดว่าถ้าบิดามารดามีความสุขสบายเป็นที่พอใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบจึงได้ยกมือขึ้นสาธุการ คือพนมมือทั้งสองขึ้นและยกพระหัตถ์และพระมือก็เหมือนกัน ว่าสาธุสาธุเธอทำดีแล้ว พระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าเธอปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีความกตัญญูรู้คุณ คนประเภทนี้เป็นคนหาได้ยาก พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสเป็นพระพุทธภาษิตว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา บุคคลใดรู้อุปการะคุณที่ท่านทำกับเราแล้วสนองคุณท่านเรากล่าวว่าคนนั้นเป็นคนดี ทำให้จิตใจของเรานั้นดีขึ้นมามากและองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัส ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่บิณฑบาตมันแล้วนำข้าวให้บิดามารดากินก่อนก็ดี เพราะว่าบิดามารดาไม่มีผ้านุ่งผ้าห่มก็ดี เราให้ท่านกินก่อนหรือให้ท่านใช้อย่างนี้ไม่ชื่อว่าเป็นการทำลายศรัทธาไทยให้เสียไป ตถาคตขอยกย่องคนประเภทนี้ไซว่าเป็นคนดี ทำเอาพระองค์นั้นชื่นบานไปมาก หลังจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าชมเชยแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตรัสว่าเธอทำดีแล้วเธอทำถูกแล้ว ขอเล่าไว้สักนิดหนึ่งว่าต่อมาพระองค์นั้นมีความมีธรรมปีติก็ได้อรหัตผล แต่ก่อนที่จะได้อรหัตผลในวันนั้นเององค์สมเด็จพระทศพล ก็ทรงตรัสว่าเธอทำเช่นเดียวกับในสมัยที่ตถาคต เป็นสุวรรณสามนะขอโทษนะเรื่องนี้เล่าผิดไปเสียแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องของสุวรรณสามแต่ไม่ใช่เรื่องของมหาชนกแต่ก็ไม่เป็นไร เรื่องความกตัญญูรู้คุณนี่เป็นความดีแม้แต่พระมหาชนกนี้ก็คล้ายคลึงกัน ฉะนั้นต้นเรื่องนี้เป็นต้นเรื่องของสุวรรณสามแต่มาเปิดหนังสือผิดไป ให้คำว่าเปิดหนังสือผิดไม่ทันเปิด เล่าเรื่องไปเสร็จแล้วพอมองดูเรื่องที่เขายกให้มากลายเป็นเรื่องพระมหาชนกไป แต่ก็ไม่เป็นไรพระมหาชนกนี้ก็เป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทีเหมือนกัน แต่พอจบเรื่องนี้แล้วนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันก็เล่าเรื่องสุวรรณสาม แต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องสุวรรณสามเสียแล้ว เขาหนังสือมาส่งให้เขาบอกว่าเรื่องมหาชนก แต่ก็ไม่เป็นไร มหาชนกก็เป็นคนความดีมีความกตัญญูกตเวที ฉะนั้นต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะนำเรื่องพระมหาชนก มาเล่าต่อไปซึ่งเวลาเหลือ6 นาที เมื่อความมีว่าในอดีตกาลที่ล่วงมาแล้ว มีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่ง นามว่าพระมหาชนก เสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองมิถิลามหานคร คือมหาชนกองค์นี้เป็นปู่พระมหาชนกที่จะเล่าต่อไปนี้ขอทราบไปด้วย ท้าวเธอมีพระราชโอรสสองพระองค์ พระองค์หนึ่งนามว่าอริฏฐชนก อีกองค์หนึ่งมีพระนามว่า โปลชนกจำให้ดีนะ พระมหาชนกผู้เป็นปู่ของพระมหาชนกที่จะเล่าให้ฟัง มีลูกชายอยู่สองคน คนพี่ชื่อว่าอริฏฐชนก และคนน้องมีนามว่าโปลชนก พระองค์ได้ทรงตั้งอริฏฐชนกผู้พี่ให้ตั้งอยู่ในตำแหน่งมหาอุปราช และก็ให้ท่านโปลชนกตั้งอยู่ในตำแหน่งเสนาบดี อุปราชก็คือรัชทายาทที่เป็นพระราชาต่อไป ต่อมาเมื่อท้าวเธอสวรรคตแล้ว อุปราชได้ขึ้นครองแผ่นดินเสวยราชสมบัติ แทน และได้ตั้งเจ้าโปลชนกผู้เป็นน้องชายให้เป็นมหาอุปราช ในขณะเมื่อเจ้าอริฏฐชนกเป็นมหาอุปราชอยู่ก่อนนั้นแล้วรู้สึกว่า เป็นคนทรงความยุติธรรมดี แต่เมื่อได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินคือมีความเป็นใหญ่มีอำนาจเต็มที่ เมื่อมีอำนาจเต็มที่ขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่าเป็นธรรมดาของคนที่มีอำนาจ จะต้องมีคนประจบประแจงมาก นะท่านว่าอย่างนี้ เปิดหนังสือไม่ทัน เมื่อได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็กลายเป็นพระราชาหูเบา ความจริงหูเบานี่ดีนะ สำคัญหูหนัก ถ้าหูเบานี่ก็แปลว่าไม่รับเรื่องราวของใครใครจะมาประจบประแจงฉันไม่รับฟัง เมื่อไม่รับเก็บไว้ใช้เหตุใช้ผลเป็นสำคัญอย่างนี้เรียกว่าหูเบามันถึงจะถูก ไอ้คนพอรับฟังคำประจบประแจงสอพราวคนอื่นแล้วก็รับมาเก็บเอาไว้ แล้วก็เชื่อถือโดยไร้เหตุและผลนี่คนจะเรียกว่าหูหนักเพราะหูมันเก็บของ พอจะพูดต่อไปเลยเวลามันน้อยเลย 2-3 นาทีไปไม่ถึงไหนเพราะเล่าพลาดไปตอนต้น เป็นกลายเป็นคนหูเบาฟังถ้อยคำของคนประจบสอพลอ เพราะว่าตามธรรมดาคนประจบสอพลอนั้นจะต้องหาเรื่องฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้อยู่เสมอ เพราะตนไม่ทำงานก็อยากจะได้ความชอบ ในการได้รับความชอบโดยไม่ต้องทำงานนั้นมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด คือเหยียบบ่าคนอื่นขึ้นไปนั่งแป้นแทน เหยียบบ่าคนอื่นให้จมมันแล้วแล้วก็ตนก็นั่งแทนแม้เรื่องนี้มันเยอะนั่นนะท่านพุทธบริษัท เรื่องการประจบสอพลอนี่แม่มันมีอยู่หลายสมัยแล้วก็มีอยู่ทุกสมัย บางสมัยก็ประจบกันขั้นว่าคนที่มีอำนาจนั่งอยู่ เพื่อน ร่วมงานด้วยกันลุกพรวดฟาดมาก็กราบ ถ้าถามว่ากราบทำไมบอกเอ๊ะเห็นแสงพุ่งออกจากกายนี่ การพูดบ่อยๆคนก็หลงได้เหมือนกัน แล้วบางคนบางท่านเท่าที่ทราบมาในโบราณกาล ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาเขียนหนังสือไม่ใช่เขียนหนังสือสมัยนี้ก็มีหนังสือพิมพ์ สมัยโน้นไม่มีหนังสือพิมพ์ที่ได้โพธนาว่าคนนั้นติคนนี้ไว้นี่ต้องทำอย่างนั้นนั่นต้องทำอย่างนี้ แต่พอตัวได้ดีเข้ามาแล้วก็ลืมตัว กลับไปสร้างความชั่วทำลายชาติให้ฉิบหายวายวอด ทำลายมิตรของชาติทำลายทรัพย์สินของชาติจนกระทั่งเงินคงคลังไม่เหลือหลออย่างนี้ก็พอมี เพราะอาศัยรับฟังคำประจบสอพอของบุคคลทั้งหลายอรบรรดาท่านทั้งหลาย เรื่องนี้มันพลาดกันมาตั้งแต่ต้น คิดว่าเขาจะให้คุยกันเรื่อง เรื่องสุวรรณสาม แต่ไปไปมามาเจ้าหน้าที่วางหนังสือไว้กลายเป็นมหาชนกก็เลยต้องตกบันไดพลอยโจร สำหรับวันนี้ว่ากันไปมากไม่ได้เพราะหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี